วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา 30 นาที ณ วัดสระน้ำขาว ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีพิธีมอบโฉนดที่ดินจำนวน 45 ไร่เศษ โดยมีนายกิตติพงษ์ รองเดช นายอำเภอปากพนัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่ดิน เป็นประธานมอบพร้อมด้วยลูกหลานของแม่หนูพิน อรุณสกุล ร่วมด้วยในการมอบ โดยมีพระเอกรินทร์ ติลสโน รักษาการเจ้าอาวาส เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอปากพนังเป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้ได้มีอุบาสกอุบาสิกา กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นสักขีพยานในการรับมอบ วัดสระน้ำขาวเป็นอดีตวัดร้าง ต่อมาอุบาสิกาหนูพิน อรุณสกุล คหบดีชาวปากพนังได้มีจิตศรัทธาบูรณะวัดขึ้นมาใหม่เมื่อปี 2502 ทั้งนี้แม่หนูพิน อรุณสกุลได้นำพระธาตุพร้อมด้วยต้นศรีมหาโพธิ์มาประดิษฐาน ณ วัดสระน้ำขาว เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2502 พุทธศาสนิกชนสามารถเดินทางมานมัสการได้ที่วัดสระน้ำขาว ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ทุกวัน แข่งลั่นทุ่ง ภาพข่าวถิ่นใต้ Iptv